สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยจ้า สำหรับวันนี้ก็เป็นเมนูขนมทานเล่นนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำครองแครงกรอบเค็มค่ะ หอมหวานมันเค็ม อร่อยสุดยอดเลยค่ะ เป็นเมนูสร้างอาชีพนะคะ ทำกินทำขายได้เลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า ค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของแป้งค่ะ ก็จะมีน้ำปูนใส น้ำมันพืช เกลือป่น พริกไทยป่น แป้งสาลีอเนกประสงค์ วันนี้คุณแม่ใช้ตาว่าวนะคะ ไข่ไก่1ฟอง แล้วก็น้ำตาลทราย นมสดหรือหัวกะทิค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำเคลือบนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว ต้นหอมซอย เกลือป่น สามเกลอ น้ำเปล่า อันนี้คือส่วนผสมของน้ำเคลือบนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมผสมแป้งกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเตรียมมาร่อนแป้งกันนะคะ ร่อนแป้งเพื่อให้เบาฟูนะคะ แล้วก็เอาเศษไม่พึงประสงค์ออกไปค่ะ ทำหลุมตรงกลางนะคะ ใส่พริกไทยลงไปนะคะ เราจะใส่ของแห้งลงไปก่อนค่ะ เกลือป่นนะคะ น้ำตาลทราย คลุกเคล้าของแห้งให้เข้ากันค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำปูนใสเพื่อให้ครองแครงของเรากรอบนะคะ ใส่กะทิหรือนมสดนะคะ เป็นนมสดรสจืดนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกะทิก็เปลี่ยนเป็นใส่นมสดรสจืดได้ค่ะ ทยอยใส่ลงไปค่ะ จากนั้นทยอยใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ วันนี้คุณแม่ใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ แป้งก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ยืดหยุ่นค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าแป้งเหลวจนเกินไปเราก็เติมแป้งได้นะคะ นิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนๆกันนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ คุณแม่ก็จะนำแป้งนะคะ มาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ นี่ค่ะ เพื่อเวลาเราจับนะคะ ทำตัวของแข็งจะได้รวดเร็วแล้วก็ง่ายนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะใช้แป้งสาลีนะคะ ทาเป็นแป้งนวลค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวของแข็งติดถาดนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ของแข็งค่ะ แล้วก็ทาแป้งด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดลงไปนะคะ ให้แบนๆค่ะ เขาก็จะมีลวดลายนะคะ ประมาณนี้เลย ทำบางๆนะคะ ไม่ต้องหนามากค่ะ เวลาเรานำไปทอดเขาจะได้สุกพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวทำไปเรื่อยๆแบบนี้จนเสร็จนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็ทำตัวของแข็งเสร็จแล้วนะคะ ก่อนนำไปทอดคุณแม่ก็จะมาร่อนแป้งส่วนเกินออกนะคะ ก่อนที่จะนำไปทอดจ้า ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณแม่ก็จะตั้งหม้อให้ร้อนเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ นำครองแครงที่เราร่อนแป้งส่วนเกินออกนะคะ ลงไปค่ะ จากนั้นรอให้ครองแครงเซตตัวนิดนึงค่ะ เราก็จะใช้ตะหลิวนะคะ คนค่ะ เพื่อให้ครองแครงของเราสุกอย่างทั่วถึงนะคะ พอเราทอดมาได้สักพักนะคะ ครองแครงของเราก็เริ่มมี สีเหลืองนะคะ ขึ้นมา จากนั้นคุณแม่ก็จะเร่งไฟแรงขึ้นมาค่ะ เพื่อไล่น้ำมัน เพื่อให้ขนมของเราไม่อมน้ำมันนะคะ พอเหลืองได้ที่พอประมาณนะคะ เราก็ตักออกได้เลยค่ะ ไม่ต้องเหลืองเยอะนะคะ เพราะว่าตัวครองแครงของเราเขาก็จะมา สุกข้างนอกอีกทีนะคะ นี่ค่ะ เอาสีประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะ คุณแม่ก็จะตักออกนะคะ มาพักไว้ในกระดาษซับมันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการทำน้ำเคลือบขนมนะคะ คุณแม่ก็จะตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำมันลงไป 2ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นใส่สามเกลอลงไปค่ะ สามเกลอก็จะมีกระเทียมพริกไทย รากผักชีนะคะ ผัดให้หอมค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ น้ำตาลมะพร้าว เคี่ยวให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ค่ะคุณแม่ก็เคี่ยวมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตดูนะคะ น้ำเริ่มข้นแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เริ่มเหนียวเริ่มข้นนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะคุณแม่ก็จะนำครองแครงที่เราทอดนะคะนำมาคลุกกับน้ำเคลือบค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ค่ะพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะตักออกค่ะ ไปพักไว้ให้เย็นนะคะ พอเย็นตัวลงแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะนำไปใส่กล่องใส่โหลหรือใส่แพ็กเกจตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไม่ให้อากาศเข้านะคะ ครองแครงของเราจะได้กรอบๆนะคะ วิธีเก็บรักษาก็วางไว้อุณหภูมิห้องปกตินะคะ สามารถเก็บได้นานถึง 5 วันค่ะ ก็รับรองเลยค่ะว่าสูตรนี้เด็ดอร่อยสุดยอดเลยค่ะ เป็นเมนูทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ